ค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาทำ เมนูนึ่งปลากันนะคะโมนาได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่งนะคะ แฟนเขาหวานแหเมื่อวาน เดี๋ยวจะมาเก็บผักเอาไปนึ่งใส่นึ่งปลากันนะคะ ใส่ผักเยอะๆค่ะ พามาดูสวนผักโมนาเนาะ ผักเขากำลังสวยนะคะเพื่อนๆนี่ นะคะ โมนาก็หวานไว้เขากำลังกินเลยเนาะโมนาก็ขยันนึ่งปลาอยู่เนาะอันนี้ต้นตะเภานะคะ ต้นกะเพรา นะคะโมนา ใส่ปุ๋ยมันก็กำลังสวยนี่ต้นนางรักค่ะ นะคะเพื่อนๆ นี่ชีใหญ่กำลังงอกเลยเนาะ หวานไว้อันนี้ต้นกวางตุ้งนะคะกำลังกิน เนาะเพื่อนเดี๋ยวโมนาจะตัด เอาไปใส่นึ่งปลากันนะคะวันนี้จะมาทำเมนูนึ่งปลากันเนาะ นี่ค่ะผักโมนากำลังสวยเลยนะคะ แดดออกแล้วค่ะเพื่อนโมนาวันนี้ตื่นสาย นี่ค่ะเดี๋ยวจะตัดผักไปนึ่งปลากันเนาะ เดี๋ยวจะเอาผักกาดขาวตรงนี้แหละ เดี๋ยวโมนาขอตัดแป๊บนึง ค่ะตัดใส่กระมัง ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเอากอนี้เนาะ สวยๆนะคะ เดี๋ยวจะไปนึ่งปลาให้เพื่อนๆดูนะคะ นะคะ เอากาดขาวจะ สัก3 กอแล้วก็เอา กวางตุ้ง ด้วย ค่ะเวลานึ่งไปแล้วมันก็ยุบไปหมดค่ะเพื่อนมันกอใหญ่ๆโมนาเนี่ยนึ่งปลาตัวหนึ่งเนี่ยปลา อยู่เหมือนเดิมนะคะโมนากินแต่ผักนะคะถ้าเรานึ่งถูก สูตรนี่มันจะอร่อยมากนะคะเพื่อนเดี๋ยวไปเอากวางตุ้งตรงนั้นกันนะคะ กวางตุ้งกอใหญ่ๆ โมนาเก็บไปขายได้บ้างแล้วนะคะ ให้เพื่อนบ้าน กินไม่หมด เก็บไปขาย เอาตรงนี้กอใหญ่ๆเนาะ ตรงนี้ดีกว่านะคะ นี่ตรงนี้กอใหญ่ๆนะคะเพื่อน ตัดไปเลยปลูกไว้กินเนาะ บางทีโมนาก็ตัดไปนึกเสียดายเหมือนกันเห็นมันสวย <laughs> เห็นมันสวยก็ไม่อยากตัดไปกินนะคะเพื่อน นี่ค่ะตรงนี้เอาให้มัน ให้ตัวเล็กๆมันงอกมาต่อเนาะที่มันอยู่แทนเนาะ นี่ค่ะได้เยอะแล้วนี่ ใส่หมดนี่เลยนะคะโมนาเนี่ยใส่ผักโหดนะคะเวลานึ่งปลาเนี่ย มีสกอไหม กอนี้เนาะ ใส่ผักโหดมากค่ะเวลานึ่งปลา นะคะเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวไปเก็บนางรักกันใส่นางรักด้วย ต้นมะเขือโมนานะคะ บรรยากาศ แดดออกแล้วค่ะ นู่นฝั่งนู้นก็คะน้ากำลังงอกนะคะเพื่อน เก็บนางรักด้วยนางรักเนี่ย เขาจะแพ้มือโมนาแล้วค่ะ <laughs> โมนาเก็บชนิดที่ว่านี่นางรัก เขาจะแพ้มือโมนาบอก ยอดเร็วๆให้ทันกูเด้อ <laughs> กินเก่ง <laughs> นะคะโมนาเด็ดชนิดที่ว่าใส่เนาะ นี่เอาไปใส่บนตัวปลาเนาะเพื่อนๆ นี่ค่ะมันจะหอมมันจะเป็นเผ็ดๆเนาะ เด็ดไปเลยเขาก็จะออกมาใหม่ไม่ต้องให้เขาดอกหรอก เพราะเขาดอกเขาก็จะแก่ไม่สวย นี่ค่ะ เด็ดเอาไปเลยเนาะ เอาไปใส่นึ่งปลานะคะเพื่อนๆปลาตัวหนึ่งปลาช่อนตัวใหญ่ ใส่เยอะๆเลยค่ะ เนาะ นี่ ไม่ต้องซื้อนะคะเพื่อนๆปลูกไว้กินเองแบบนี้ เด็ดไปเลย ใส่หมดนี่เลยค่ะ ปลาตัวหนึ่ง ใส่เยอะ ชอบหอมดีแล้วก็กินเหมือนกับเราผักกินผักอย่างนี้ค่ะ เก็บเลย นะคะเพื่อนพอแล้วเนาะ ไป เดี๋ยวเราเอาไปใส่ นะคะ <laughs> เยอะมากใส่หมดนี่เลยปลาตัวหนึ่งนะคะไปเดี๋ยวเราเอาไปใส่ปลาหนึ่งกัน ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเป็นหน้าตาของปลานึ่งของมะนาวนะคะผักยุบไปหมดแล้วนะคะเหลือแต่นะคะนี่ เหลือแต่ตัวปลาน้องมะนาว ใส่ผักเต็มกระทะเลยนะคะมันยุบไปเหลือแค่นี้เนาะ <laughs> เพื่อนๆนะคะ นี่แหละค่ะ สูตรปลานึ่งของโมนานะคะน่ากินนะคะ เนาะ เดี๋ยวเราจะปิดไว้ให้น้ำมันแห้งงวดสักหน่อยนะคะ นะคะเพื่อนๆ